ตอนที่10การประลอง หลังจากที่กลับจากป่าหลังเขา ปิงปิงก็เข้านอนเลย ไม่ได้นั่งบ่มเพาะเหมือนเช่นทุกคืน ท่านเป็นใคร บนเตียงที่ทั้งเล็กทั้งแคบ ไม่รู้ว่าคนผู้นี้มานอนกอดนางตั้งแต่เมื่อใด ถึงแม้ว่าปิงปิงจะไม่เคยเห็นหน้า แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ยิ่งบวกกับความหล่อเหลาของคนตรงหน้าด้วยแล้ว คนผู้นี้ไม่เพียงไม่ตอบ แต่ยังซุกใบหน้าเข้าที่ทรวงอกของนาง จนร่างกายเกิดอารมณ์แปลกๆ กระทั่งปิงปิงตกใจตื่น สัมผัสอุ่นร้อนที่สองเต้าอวบอิ่มทำให้ปิงปิงถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ที่แท้ก็เสี่ยวไปนี่เอง แต่ทุกสัมผัสในฝันยังคล้ายจะติดอยู่ในความรู้สึก ร่างบอบบางค่อยๆขยับออกห่างเจ้าตัวเล็ก ขยับทำไม กำลังสบายเลย ปิงเอ๋อ นอนต่อเถิด เสี่ยวไปอย่าดื้อสิ เช้าแล้ว เดี๋ยวข้าต้องเตรียมตัวไปลานฝึก แต่ข้ายังอยากนอนนี่ เจ้าก็นอนได้นี่ ไม่จำเป็นต้องไปกับข้าหรอก ปิงปิงขยับลุกนั่งโดยไม่สนอาการดิ้นรนของเจ้าจอมขี้เกียจ กระชับเสื้อคลุมให้เข้าที่เพื่อปิดบังทรวงอก เพราะคืนนี้นางไม่ได้ใส่ผ้าซบอกนอนเช่นทุกคืน ปล่อยให้เสี่ยวไปคลอเคลียซุกตัวหลับอยู่กับสองเต้าอวบอิ่ม กว่าที่นกจอมงอแงจะยอมให้ปิงปิงลุกออกจากเตียง ก็ต้องทั้งขู่ทั้งปลอบกันอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งม่านตี้ตื่นเสี่ยวไปถึงได้ยอม เมื่อมาถึงลานฝึก อีถิงก็ตกเป็นเป้าสายตาเหยียดหยามของผู้คนทันที แต่นางหาได้สนใจ เพราะชีวิตที่แล้วก็เป็นเช่นนี้ จนม่านตี้ที่เดินอยู่ด้านข้างต้องเอ่ยถาม อาอี้ เหตุใดคนพวกนี้ถึงมองเจ้าเช่นนั้นเล่า ช่างเถิด อย่าไปสนใจเลย พวกเจ้าดูนางสิ ยังกล้าเสนอหน้ามา ถ้าเป็นข้านะ ป่านนี้ผูกคอตายไปแล้ว ใช่ ช่างหน้าด้านไร้ยางอายสิ้นดี นี่ เขาว่าอี้ถิงอิจฉาลูกพี่ลูกน้อง จนทำร้ายนางบาดเจ็บสาหัสเลยไม่ใช่หรือ ก็ใช่น่ะสิ วันนั้นท่านพ่อข้าเห็นกับตาเลยล่ะ ไม่แค่นั้นนะ อี้ถิงยังทุบตีสาวใช้จนตายอีกด้วย เสียงซุบซิบนินทาดังระงมไปทั่วทั้งลาน กระทั่งผู้อาวุโสมาถึงได้เงียบลง ปิงปิงมองสำรวจศิษย์ทุกคนอย่างละเอียด เพราะนางไม่ไว้ใจคนตระกูลกุย พอเห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติถึงได้วางใจ วันนี้เป็นการเรียนทักษะการต่อสู้เริ่มต้น และม่านตี้ก็ถูกไล่ออกไปนั่งข้างสนามอีกตามเคย ทำให้ปิงปิงต้องตามไปนั่งเป็นเพื่อน ไม่นาน ศิษย์ของหุบเขาฟ้าร่วงก็ทยอยออกมาทีละคน อี้ถิง ศิษย์ยอดเขาฟ้าร่วง จะคอยเป็นกำลังใจให้เจ้าในการประลองนะ แต่ถ้าเจ้าเกิดแพ้ ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะการประลองย่อมมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดา อีกอย่าง พวกเราไม่เชื่อข่าวลือพวกนั้นหรอก เจ้าสบายใจได้ คำพูดจริงใจของศิษย์ยอดเขาฟ้าร่วงที่เพิ่งเดินออกมา ทำให้ปิงปิงรู้สึกดีกับคนเหล่านี้ไม่น้อย ที่แท้แล้วศิษย์ที่นี่ก็ยังมีคนที่ไม่ได้เกลียดคุณหนูอี้ถิงอยู่ ขอบใจทุกคนมากนะ สรุปแล้ววันทั้งวัน ปิงปิงได้เรียนรู้เพียงอย่างเดียว คือโลกของผู้ฝึกตนจะอ่อนแอไม่ได้ เมื่อก่อนแม้กระทั่งจะมองสบตาคุณหนูอี้ คนพวกนี้ยังไม่กล้าเลยด้วยซ้ำ แม้แต่คำพูดประจบประแจง พอมาถึงตอนนี้ ไม่เพียงแค่มองสบตา แต่ยังชักสีหน้าใส่ ซ้ำยังกล้าพูดจากระแนะกระแหน นินทาเสียงดัง แต่จะว่าไป ไม่ว่าจะเป็นโลกไหน ก็มีคนจำพวกนี้อยู่ดี คืนนี้ ปิงปิงทั้งไม่ได้บ่มเพาะ และไม่ได้ออกไปฝึกกระบี่ เพราะถูกเจ้านกตัวดีออดอ้อนให้นอนด้วย เลยคร้านจะขัดใจ อีกอย่าง นางเองก็อยากพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนการประลอง แต่ก็ต้องมาฝันประหลาดจนกระทั่งเช้า หลังจากเตรียมตัวเสร็จ สองเด็กสาวกำลังจะก้าวออกจากห้อง อาอี้ เจ้ายืมดาบข้าดีไหม กระบี่ของอุ๊บอืม ปิงปิงรีบยกมืออุดปากม่านตี้อย่างรวดเร็ว เพราะเกรงว่าอีกคนจะเอ่ยอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรออกมา จนทำให้เสี่ยวเฮ้ยโกรธ อาม่าน อย่าได้มองแต่ภายนอก ดูอย่างเจ้าเป็นตัวอย่าง อ้อ แล้วอีกอย่าง ข้าไม่ได้ใช้เสี่ยวเฮ้ย แต่ใช้กระบี่ของสำนัก พอเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าเข้าใจ ปิงปิงถึงได้ปล่อยมือ ฮ่า กระบี่ไม้เค้นเสียงออกมาเบาๆ เอาน่าเสี่ยวเฮ้ย อาม่านเป็นเด็กดีคนหนึ่ง เจ้าอย่าโกรธนางเลย ข้ารู้หรอกนา ว่าแต่เจ้าเองเถิด อย่าได้เผลอไปฆ่าเด็กคนนั้นในการประลองเสียเล่า เข้าใจแล้ว อย่าห่วงเลย ปิงปิงและม่านตี้พากันสาวเท้าไปยังลานประลองที่เคยใช้เป็นเวทีทดสอบก่อนเข้าสำนัก ว่ากันว่า เพราะเวทีแห่งนี้มีค่ายกลควบคุม สามารถดูแลความปลอดภัยขณะประลองได้ ไม่น่าเชื่อว่าศิษย์ของสำนักฉือคุนจะมาให้ค่ากับการประลองของศิษย์นอกมากมายเช่นนี้ แต่ดูแล้วมันออกจะประหลาดไปสักหน่อย จู่ๆ ปิงปิงก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจขึ้นมา ยิ่งเห็นผู้คนมากมายในลานกว้าง ก็ยิ่งเกิดลางสังหรณ์ไม่ดี เสี่ยวไป ข้ารู้สึกไม่ดีเลย ไม่ต้องห่วง มีข้าอยู่ เจ้าไม่มีทางเป็นอะไรแน่ วางใจได้สาวน้อย ไม่รู้เพราะเหตุใด แค่ได้ยินคำพูดของเสี่ยวไป ปิงปิงถึงได้รู้สึกวางใจขึ้นมา ทั้งที่อีกฝ่ายเป็นเพียงนกตัวเล็กอัปลักษณ์ อย่าลืมสิว่ายังมีข้าด้วย กระบี่ไม้ลอยจากมือของปิงปิงมาวนรอบกาย เจ้าเป็นโชคชะตาของข้า ข้าไม่มีทางยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าแน่ เด็กสาวรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก แววตาเปลี่ยนเป็นเด็ดเดี่ยว ก้าวเท้าผ่านผู้คนมากมายตรงขึ้นไปบนเวที บนเวทีกว้างสูงเท่าบันได5ขั้น ดวงตาคู่งามมองสำรวจไปอย่างผู้คนเบื้องล่าง ดูเหมือนว่าศิษย์นอกจากทุกยอดเขาจะมากันครบ สายตาของปิงปิงยังมองไปเห็นพวกของหงซาน รวมทั้งเด็กสาวจากหุบเขาโอสถ เหมือนว่าอี้ถิงจะมาถึงก่อนคู่ประลอง เพราะนางขึ้นมายืนอยู่บนเวทีพักใหญ่แล้ว ยังไม่เห็นเด็กสาวกลุ่มนั้น แจ้งนามของเจ้ามา เสียงหนึ่งในสองผู้อาวุโสเพิ่งขึ้นมาบนเวทีดังขึ้น ทำให้ปิงปิงต้องหันกายไปคำนับ ศิษย์นอกอี้ถิง จากหุบเขาฟ้าร่วง คารวะผู้อาวุโสทั้งสองเจ้าค่ะ อี้ถิงเอ่ยจบ เด็กสาวที่ท้าประลองถึงเพิ่งจะก้าวขึ้นมาบนเวที และทันทีที่นางมาถึง เสียงฮือฮาก็ดังขึ้น หลายคนชื่นชมเด็กสาวผู้นี้จนออกนอกหน้า ศิษย์นอกหรูชิง จากยอดเขาเทียมจันทร์ คารวะผู้อาวุโสทั้งสองเจ้าค่ะ ในเมื่อพวกเจ้ามาพร้อมแล้ว ก็จงตั้งใจฟังกฎของการประลองให้ดี หลังจากที่ผู้อาวุโส รายกฎการประลองจนจบ การประลองก็เริ่มขึ้น เตรียมอาวุธของพวกเจ้าให้พร้อม แต่อย่าลืมว่า ห้ามให้มีการตายเกิดขึ้นเป็นอันขาด เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สองเด็กสาวตอบรับอย่างพร้อมเพรียง แต่ก่อนที่สองอาวุโสจะก้าวลงจากเวที ผู้อาวุโสเจ้าคะ ศิษย์ขอใช้กระบี่ของสำนักเจ้าค่ะ เสียงฮือฮาจากด้านล่างดังขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่อี้ถิงเอ่ยจบ แต่ครั้งนี้กลับเป็นเสียงหัวเราะเยาะของผู้คน ถึงกับมีบางคนตะโกนขึ้นมาบนเวที ด้วยวาจาดูถูก ผิดกับครั้งแรกลิบลับ และอีกหลายคนยังมองไปยังกระบี่ไม้น่าเกลียดที่มานตี้ถืออยู่ ศิษย์นอกอี้ถิง เจ้ารู้หรือไม่ว่านั่นจะทำให้เจ้าเสียเปรียบ ศิษย์ทราบดีเจ้าค่ะ ขอผู้อาวุโสอนุญาตด้วย ถ้าเจ้าเข้าใจแล้วก็ย่อมได้ ชายชราผินหน้าไปสั่งศิษย์ลูกศิษย์ นำกระบี่มาให้นาง เวลานี้กระบี่ที่ทำจากโลหะเนื้อดีในมืออี้ถิงส่องประกายเล็กน้อย แลดูดีกว่ากระบี่ไม้ของนางไม่รู้กี่เท่า แต่ปิงปิงกลับไม่รู้สึกถึงพลังของมัน เหมือนถือเศษไม้ก็ไม่ปาน อี้ถิง วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึกเสียบ้าง จะได้รู้จักที่ต่ำที่สูง เจ้าหลู่ชิงชักกระบี่ออกจากฝัก ตัวกระบี่ส่องประกายแวววาว อวดโฉมผู้คน กลบกระบี่ในมืออี้ถิงไปสิ้น ผู้คนด้านล่าง กระทั่งสองอาวุโส ต่างพากันพยักหน้าด้วยความชื่นชม มีแต่ปิงปิงเท่านั้นที่เกือบจะหลุดหัวเราะออกมา เพราะกระบี่เล่มนี้สวยแต่รูปแต่ไร้จิตวิญญาณ ตามธรรมเนียม ก่อนจะประมือ ศิษย์ทั้งสองสมควรที่จะคำนับซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการให้เกียรติ แต่ในเมื่ออีกฝ่ายไม่ทำ ปิงปิงก็คร้านจะทำเช่นกัน มาเริ่มกันเลยเถิด พูดมากอยู่ได้ นี่เจ้า คอยดูว่าข้าจะสั่งสอนเจ้าอย่างไร หรู่ชิงไม่รอช้า วาดกระบี่ในท่าเตรียมพร้อม กินยาเม็ดเกราะปาน ซึ่งอี้ถิงเองก็ต้องทำเช่นกัน เพราะมันเป็นกฎของการประลอง กระบี่สวยงามของหรูชิง จู่โจมเข้ามาทันที โดยไม่รอให้เกาะปานของอี้ถิงก่อตัวเสร็จ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าผิดกฎอย่างร้ายแรง แต่ผู้อาวุโสทั้งสองยังนั่งนิ่ง ไม่คิดที่จะเอ่ยห้ามปราม เพียงเท่านี้ ปิงปิงก็มองเห็นความไม่ชอบมาพากลแล้ว ในเมื่ออีกฝ่ายเจตนาไม่ดี นางจึงไม่คิดจะออมมือ ถึงแม้จะใช้พลังออกมาไม่ได้ แต่สามารถใช้เพลงกระบี่ที่ฝึกฝนมาจู่โจมได้ เดิมที พลังของปิงปิงอยู่ขั้นปราณยุทธขั้น7แต่พลังของหรูชิง เพิ่งจะย่างก้าวขึ้นมาสู่ปราณขั้นต้น นับว่าห่างกันขั้นใหญ่ กระบี่ไม้จึงใช้ทักษะบางอย่างกดขั้นพลังอี้ถิงเอาไว้ เพื่อไม่ให้เป็นที่ผิดสังเกต ไม่รอให้ปลายกระบี่ของหรูชิงมาถึงตัว ร่างบอบบางก็ขยับราวกับเงา มาโผล่อีกที ปลายกระบี่ของอี้ถิงก็แทงเข้าในจุดต้นคอ ทำให้เกราะปานของหรูชิงจางลง เสียงอุทานจากผู้ชมด้านล่างดังระงม พากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา อี้ถิงใช้วิชากระบี่อะไร พวกเจ้ารู้หรือไม่ คงเป็นวิชาพื้นฐานของสำนักกระมัง ข้าว่าไม่น่าจะใช่ พวกเรายังไม่ได้ฝึกถึงขั้นนั้นเลย นี่ พวกเจ้าดูไปก่อน บางทีนางอาจแค่โชคดี คนอย่างอี้ถิงไม่อาจสู้หรูชิงได้อยู่แล้ว ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะถ้าถูกโจมตีบ่อย เกราะปานของลู่ชิงมีหวังถูกทำลายแน่ ที่เด็กสาวเอ่ยมา คือหนึ่งในกฎของประลอง เมื่อถูกโจมตีจุดสำคัญหลายครั้ง เกราะปานจะเริ่มบางลงเรื่อยๆ จนกระทั่งแตกสลาย คนที่ไร้เกราะต้องยอมแพ้ ในประวัติที่เคยจัดการประลองมา ยังไม่เคยมีผู้ใดที่จะสู้ต่อหลังจากที่เกราะถูกทำลายลง เรื่องนี้จึงกลายมาเป็นกฎไปโดยปริยาย แต่ถ้าเกิดมีผู้ใดสมัครใจ ทางสำนักก็ไม่ได้มีกฎห้ามเอาไว้ตายตัว เพียงผู้อาวุโสที่ดูแลอนุญาตก็เพียงพอ ยิ่งเสียชั้นของเกราะปาน หรูชิงก็เหมือนจะยิ่งโกรธ จู่โจมอย่างไร้ทิศทาง แต่ก็ถูกอี้ถิงโจมตีคืนอย่างรวดเร็ว กระทั่งผ่านไปหลายกระบวนท่า เกราะปานของหรูชิงก็ใกล้จะแตกสลายเต็มที เจ้าใช้วิชาอะไรของเจ้า พอรู้ว่าสู้ไม่ได้ สีหน้าของหรูชิงก็ดูไม่ดีนัก ก็แค่ทักษะกระบี่พื้นฐานของสำนัก ทำไมเจ้าไม่เคยรู้ ไม่จริง เจ้าโกหก วันๆ เจ้าไม่เห็นเคยฝึกอะไรได้เรื่องสักอย่าง จะเรียนรู้ทักษะการต่อสู้ระดับนี้ได้อย่างไร นี่ หรูชิง เจ้าจะสู้ต่อ หรือจะยอมแพ้ก็เลือกเอา เจ้าไม่รู้ ไม่ได้แปลว่าผู้อื่นเขาจะโง่งมเหมือนเจ้าไปเสียหมดนี่ ข้าออกกระบี่ไปหลายกระบวนท่าแล้ว ไม่เห็นหรือว่าผู้อาวุโสไม่ได้คัดค้าน นี่เจ้า หรูชิงบทกามแน่น โกรธจนหน้าอกกระเพื่อม ยกปลายกระบี่ชี้หน้าอี้ถิง ก่อนจะทะยานร่างเข้ามา ปิงปิงเห็นเช่นนั้น ก็ได้แต่ส่ายหน้า คิดจะขยับ แต่มันกลับทำไม่ได้ ทั้งร่างเหมือนถูกตรึงด้วยพลังบางอย่างให้รั้งอยู่กับที่ และปลายกระบี่ของหรูชิง เริ่มเข้ามาใกล้ทุกขณะ